เริ่มเลยปึ๊บเอ้ยเมื่อกี้ลูกผู้ชาย ลูกผู้หญิงอ่าเริ่มเลยผู้ชายผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงสองละ ผู้ชายสอง เป็น ชายสามหญิงสองเฮ้ย เฮ้ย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  ใครเดินไปอะ เชี่ยละเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนเดินไปตรงนี้นะเฮ้ย อายคอลเลอร์ โอ้โหแล้วมันมันใส่ผ้าคลุมมันดิใครจะเห็นตามันน่ะ ใช่ปะ เมื่อกี้มันใส่ผ้าคลุม มันไม่ได้หันมามองเราด้วยนะ ใครจะเห็นตามันวะ เราต้องเดาแหละทุกคน แต่ผมเห็นผ้าคลุมเขาสีน้ำตาลนะ เดาว่าสีน้ำตาลแล้วกัน ไป นั่นไงไม่ใช่ด้วย เขาบอกว่าให้เราเดินเข้าไปใกล้ๆรอบนี้ เดินไปใกล้คนที่เขาเดินผ่านไปน่ากลัวนะนะ
ใครไปก็บ้าแล้ว
โอ้ตาย เฮ้ย ทุกคน ไอ้เหี้ยมันวามา ไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขนลุกเลยทุกคน
ขนลุกดิ
คนหัวลุกสีแดงสีแดงกูเห็นเลยค่าตาโอ้โห อ๋อกระจกแตก เศษกระจก เฮ้ยเชี่ยทุกคน เฮ้ย ชื่ออะไรเนี่ย ขนลุกเลยเสื้อที่ซอมบี้ใส่เมื่อกี้เป็นแบบไหนอันนี้ว่าเสื้อลายทางนะ อันนี้เสื้อลายสก๊อต แน่นอนเราเห็นเป็นเสื้อลายสก๊อตใช่ปะเมื่อกี้ทุกคน ใช่ปะนับลูกฟักทองเหรอไม่จริงนะ มันจะเยอะไปปะ นับมือแตกพอดี
นี่มึงบ้าหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเอาไว้นี่พร้อมคิน คือให้นับฟักทองจริงๆทุกคนมือแตก นับมือแตกหนึ่งสองสามสี่
One hour later.
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยลูกทุกคนไอ้เหี้ยให้นับลูกฟักทองของแท้ ใจคอทำด้วยแล้ววะเนี่ยเฮ้ย เอ้า เขาบอกหมายถึง ฟักทองจริงๆ เอ้า อะไรวะอ๋อหรือว่านี้มัน หรือว่านี้ไม่ใช่ฟักทองจริงวะ ใช่ปะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงว่าแล้วอันนี้มันลูกมันใหญ่เกินเอ้ย เฮ้ย ว่าแล้วทุกคน มันมันมีอันนี้ด้วยไอ้ลูกกระขีไม่ใช่ฟักทองจริงอ๋อ มันต้องไปเคลียร์นี่ก่อน แสดงว่าไม่มีฟักทองจริงเลยดิ Happy Pumpkin Day ไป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  ไม่รู้แหละ <laughs> มั่วเลย ใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นั่นไงนั่นไง มันมีให้กดจริงๆด้วยทุกคนนั่นไงเราไม่ได้ดูดแล้วโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนไม่มีรูปปั้นตัวนี้ป่ะวะ ใช่ เมื่อกี้ไม่มีรูปปั้นตัวนั้นไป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  ไป หวังว่าจะไม่มีเอ้ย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 เฮ้ยเหี้ยเนี่ยคนนะ
ปักเขาให้
วิ่งหนีไม่ได้ด้วยอะไรอ่ะ too slow เราช้าไปเหรอ มันวิ่งไม่ได้ มากูลองงี้แหละมาดิมาดิ มาดิ หรือว่าไงวะหรือต้องวิ่งวิ่งออกออกขวาเลยปะ วิ่งออกขวาเฮ้ยเฮ้ย
กูผิดอะไรนักหนาเนี่ย
เราจะรอดได้ไงอ่ะ
เดินกลับเปิดประตู
แล้วเปิดประตูได้เหรอวะเราเราเราเดินกลับเปิดประตูได้เหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ด้วย ประตูล็อก ทำไงอ่ะเดี๋ยวนะ คิดดิ มันมีทาง ทางลัดตรงนี้เปล่าวะ เพราะเราเดินไปยังไงก็โดนทับแน่นอน อืม วิ่งไม่ได้ดิ มีทางลัดอะไรปะ กลับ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 เฮ้ย เฮ้ยรอดทุกคน เฮ้ยรอดรอดแล้วเฮ้ย ไม่ได้แดกหรอกเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห
นั่นเป็นเรื่องโง่ที่สุดที่ฉันเคยได้ยิน
โดนเฉือนแล้วอย่างนี้เราหลบยังไงวะมันย่อไม่ได้อ่ะมันต้องย่อมุมซ้ายล่างเหรอวะ ใช่ปะ เดี๋ยวนะ ลองย่อมุมซ้ายล่างหรือลองเดินกลับมาอีก โอเคเราเดินกลับเราลองเดินกลับ เดินกลับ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  เอ้ยรอดรอดรอด เดี๋ยวเดี๋ยวลองอยู่มุมนี้ใช่ปะเราเราเดินกลับ เราเดินกลับ เดินกลับไหม มันย่อไม่ได้อะมันมันมันน่าจะเฉือนเรา ทั้งตัวได้เลยเอ้ยเดินกลับรอดทุกคน เดินกลับรอดมีอีกปะ
อืมจะมี
มีอีกปะ มีอีกปะ เดินกลับอย่างเดียวอะแค่นั้นแหละ มีอีกปะมีอีกปะ มีอีกปะ ไม่มีปะไม่มีแล้วเอ้ยเอ้ยเออไม่มีแล้วไม่มีแล้ว How many laser พี่หมายทุกคน เดี๋ยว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  ใครจะไปคิดวะ แนวตั้งหนึ่งแนวตั้งหนึ่งแนวนอนหนึ่งสอง แนวนอนน่าจะสาม แนวทะแยงหนึ่ง อะไรวะ สรุปคือห้าแต่มันมีคำตอบหกกับเจ็ดฮัลโหล หกไปดิ ใกล้เคียงอะถูกทุกคน โอ้โห ไป เฮ้ย แสดงว่าเรานับถูกทุกคนเมื่อกี้ โอ้โห แน่นอนปะ อ่ะ หุ่นนี้น่ากลัวว่ะ อ่ะเฮ้ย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  ว่าแล้วเกือบโดนฟัน แต่เอ้ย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  มันตั้งท่าทุกคน มันตั้งท่า เอ้ยเอ้ย อันนี้ก็เราให้เราคูณเลขนะ มันต้องคูณก่อนนะเป็นแปดคูณเจ็ดแล้วก็ค่อยมาบวกหนึ่งกับลบเก้า ห้าสิบเจ็ดลบเก้าเดี๋ยวสี่สิบแปดไปทางนี้ โอเคอันนี้บอกว่าเยี่ยมมากคราวนี้ลองอะไรที่มันยากขึ้นหน่อยไหม มีโทรศัพท์นะ แล้วก็ยังไง กิ้ง คือ อะไรอะ โทรศัพท์ดัง รับดิ เฮ้ย เฮ้ย อะไร เสียงอะไร เฮ้ยรูปปั้นแตกเดี๋ยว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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ย ชิบหายละเมื่อกี้เสียงกิ่งมันกี่ครั้งวะ ทุกคนกี่ครั้งไม่รู้เอาแล้วไง เดาว่าเจ็ดแล้วกัน เดาว่าเจ็ดนะผมคิดว่าเจ็ดคือใจเราอะ จะรับโทรศัพท์อย่างเดียวไงแล้วก็เลยไม่ได้ฟังว่าเสียงกิ่งมันเท่าไหร่ ถูกป่าวะ เฮ้ยเหมือนจะผิดปะ โอ้มันบอกว่าเอ้ยคำตอบคุณผิดนะ คุณต้องมีสมาธิกันนี้หน่อยเอาดิหนึ่ง สอง สามมันต้องตอบหกอยู่แล้ววะ สี่อย่าจะสี่เอ้ยเอ้ย ห้า หกหกครั้งทุกคนหกครั้งละ เจ็ด เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดชัวร์ เจ็ดชัวร์ไปไป อ่าเจ็ด
เรามาถูกแล้ว
เริ่มเริ่มเลยปึ๊บเอ้ยเมื่อกี้ลูกผู้ชาย ลูกผู้หญิงอ่าเริ่มเลยผู้ชายผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงสองละ ผู้ชายสอง เป็น ชายสามหญิงสองเฮ้ยเชี่ย อันนี้ผู้ชายปะวะ หรือเปล่าเฮ้ยรูปแรกเขาถืออะไรไว้ scimitar แปลว่าดาบโค้งนะ รูปแรก เขาถืออะไรทุกคน อันนี้ก็เป็นดาบดาบแหลมเหรอ รูปแรกรูปแรกเหรอ น่าจะเป็นดาบแหลมปะ ไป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 ถูกปะวะถูกไหม ผิดไอ้ที่ดาบโค้งเหรออ๋อนี่ไงดาบโค้งโหล โอเคโอเค ไอ้เราต้องจำจำทุกภาพแน่เลยอ่ะเขาเนี่ยผมว่านะ โอเค ไปเฮ้ย เชี่ยว ไอ้เชี่ยต้องตอบนี้ดิเนาะดาบโค้งทุกคน ไปไปรอบนี้ถูกแน่นอน ถูกแน่นอนอ่านบอกว่า เดี๋ยวมีโจทย์ยากๆอีกนะ